สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 4 นะคะ ตุลาคม 2566 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะมาได้เห็นหน้าเห็นตากันแต่ว่าหน้าออกจะบวมๆหน่อยนะป้าหมอไม่ค่อยที่จะสบายนะคะ พี่น้องจ๋าพี่น้องท่านไหนที่นะคะ ตอนนี้มีอาการนะคะ ในลักษณะของการร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะคะทั้งร่างกายอ่อนแอจิตใจอ่อนเพลียนะคะ พี่น้องค่ะนะยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องลุกขึ้นมาให้เร็วให้ไวนะคะสิ่งสำคัญเราจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าดูแลในเรื่องของอาหารการกินออกกำลังกายหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเต็มที่นะจริงๆแล้วเนี่ยป้าหมอก็ทำอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ต่อเนื่องนะคะเห็นไหมคะ ไม่ได้นอน3คืนติดกันคือนอนดึกนี่นะคะ เป็นหวัดเลยไม่แน่ใจว่าเป็นหวัดใหญ่หรือว่าหวัดเล็ก หรือว่าเป็นโควิดก็ช่างมันเถอะยังไงแล้วเนี่ยเราก็ต้องฟื้นร่างกายให้เร็วนะคะ พี่น้องท่านไหนที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ อย่านอนซมนะคะ คุณป้าแดงสอนเสมอบอกว่าคุณป้าหมอคะไม่สบายพยายามลุกขึ้นมานะคะ อย่านอนซมนะไม่งั้นเราจะนอนยาวว่างั้นนะคุณป้าแดงนี่นะคะ มีอะไรดีๆฝากคุณป้าหมออยู่เรื่อยเลยนะคะ นี่เตือนสติด้วยนะคะนี่เอาละค่ะ เพื่อไม่เสียเวลานะคะ ในวันพรุ่งนี้เรามาดูมาทำนายดวงรายวันกันนะคะดีเยี่ยมเลยนะคะใครที่กังวลในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ พี่น้องคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาหมุนเข้ามา และมีเงินก้อนโตๆนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะใครรอเงินอยู่ก็จะมีเงินเข้าราคาพี่น้องวันอาทิตย์นะในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะออกนอกพื้นที่ไปนะคะเร่งด่วนใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ พี่น้องจ๋านะพี่น้องวันอาทิตย์อย่าขับรถเร็วนะคะ พี่น้องดูว่าจะใจร้อนนะบึงบึงยังไงไม่รู้นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะยังไงแล้วเนี่ยก็เป็นห่วงนะคะ ในลักษณะของการที่นะคะเร่งรีบขับรถเร็วประมาณนี้นะอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้ง่าย ๆด้วยนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ และก็ไพ่สุดท้ายนี่นะคะ ติดดาบมีความรู้สึกว่าถ้าออกเดินทางก็จะไปแกะดาบไปแกะปัญหาติดดาบก็คือติดปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง และก็แปดดาบนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกับไพ่ใบอื่นแปดดาบก็คือ ถ้าปัญหาจะเกิดขึ้นนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากบริวารนะเกิดจากตัวเราเป็นหลักนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะฉะนั้นแล้วเราจะต้องแกะดาบด้วยตนเองนะคะ เราจะต้องแกะดาบด้วยตนเองนะคะ พี่น้องขานะแล้วก็ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ อย่าใช้อารมณ์นะให้ใช้ข้อมูลและเหตุผลเข้าไว้นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะไม่งั้นและเราแทนที่ว่าเราจะแกะนะปัญหาได้กลายเป็นว่าปัญหาเล็กๆ มันจะลุกลามนั่นเองค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์โอเคนะค่ะ มาดูนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้ก็คือจะเป็นเลขเก่าที่พี่น้องวันอาทิตย์เคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรนะคะ มีเลข2 4นะคะ และก็48 2 4 4 8 ค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะพี่น้องวันจันทร์ไพ่ก็ออกมาดีนะคะ ขึ้นหนึ่งไม้เท้านั้นหมายถึงว่าบางท่านอาจจะเริ่มโปรเจกต์งานใหม่ กิจการใหม่นะคะ นี่หรือไม่ก็นะคะสอบงานเอาไว้ก็สอบติดนะคะ มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการงานกิจการค่ะ เรื่องของการเงินก็เยี่ยมนะคะ มีเม็ดเงินหมุนเข้ามา นะคะมี1เหรียญเด็กถือเหรียญนั่นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าหน้าเงินขึ้นเนาะพี่น้องวันจันทร์นะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่จะมีหวังในเรื่องของเม็ดกำไรเข้ามานะคะพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับเรื่องของการเงินนี่นะคะ8เหรียญนะคะบางท่านนั้นเนี่ยนะคะลงทุนอะไรเอาไว้ก็จะมีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วแล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินได้แล้วทีละเหรียญทีละเหรียญนั่นเองนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ป้าหมอถือว่าพี่น้องวันจันทร์เรื่องของการเงินโดดเด่นนะคะและก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์อย่าเป็นเด็กดื้อนะคะอย่าอารมณ์ร้อนใจร้อนใจด่วนใจเร็วเหมือนกับเด็กถือดาบไม่ได้เลยนะคะพี่น้องวันจันทร์นะในวันพรุ่งนี้นะคะเรื่องเดียวค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเนาะมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1นะคะ10นะคะแล้วก็811081ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ บริวารนี่เห็นไหมคะหุ้นส่วนได้เนาะในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าขึ้น2ถ้วยนะอารมณ์เป็นเด็กๆนะคะหรือไม่ก็รักเด็กก็ได้นะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะคะเรื่องของอารมณ์รักเกิดขึ้นนะคะเนี่ย The Lover อีกต่างหากนะคะพี่น้องค่ะนะ The Lover อีกต่างหากนะเรื่องความรักความสัมพันธ์เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอหุ้นส่วนที่ดีก็ได้ด้วยนะคะแต่น่าจะในลักษณะของความรักความสัมพันธ์นะคะใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่ก็อาจจะมีความรักสามัคคีขึ้นหรือประนีประนอมได้หรือหวนกลับมาคุยกันใหม่ได้นะคะพี่น้องวันอังคารเนาะในวันพรุ่งนี้ และก็สุดท้ายนะคะเรื่องของการงานก็โดดเด่นมีโอกาสที่จะขยับขยายในส่วนของการงานกิจการนะคะพี่น้องขานะในลักษณะของนะคะมีโครงการ นะคะที่จะทำอย่างนี้แล้วก็สามารถควบคุมบริวารนะคะในส่วนของลูกน้องนะคะในส่วนของบริวารลูกน้องทีมงานได้เป็นอย่างดีสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขเกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข12นะคะแล้วก็65 1265ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางวันนั้นนะคะขึ้น6ถ้วยนะมีความรู้สึกว่าห่วงใยนะคะมีความรับผิดชอบห่วงใยบุตรหลานคนรักคนในครอบครัวนะคะและก็10เหรียญขึ้นมั่นคงในเรื่องของการเงินมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะหรือใครที่ทำกิจการเกี่ยวกับนายหน้าขายที่ดินนะก็จะได้คำตอบนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะในวันพรุ่งนี้เรื่องเงินเด่นมากมีโอกาสฉลองความสำเร็จนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเกิดขึ้นกับเรานะคะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรารอเรื่องเงินมีเงินเข้ามาได้ฉลองกันละเรารอในเรื่องของกิจการนะข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกเราก็ได้ฉลองกันละค่ะนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ เอาล่ะนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ในวันพรุ่งนี้ใครที่ลงทุนลงหุ้นนะคะ คิดที่จะลงทุนลงหุ้นนะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะกับใครก็แล้วแต่นะคะดูหุ้นส่วนของเราไว้ดีนะคะดูว่าเขาจะมีอะไรหมกเม็ดนะคะหรือเอาเปรียบเราอยู่นะหนึ่งละสองให้ระมัดระวังบริวารนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังพี่น้องวันพุธกลางวันอยู่นะคะใครที่มินเมว่าจะเป็นแบบนี้ให้เรารู้ทันเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาหรอกค่ะนะคะเพราะถือว่าเป็นเรื่องปกติและก็บอกแล้วว่าในโลกนี้นะคะไม่มีใครที่ไม่ถูกนินทาว่างั้นใช่ไหมคะพี่น้องวันพุธนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ว่าเราก็ต้องรู้เท่าทันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะใครที่นะคะความดันไขมันนะคะหัวใจนี่อย่างนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับเลขที่บ้านของเราหรือบุตรหลานคนในบ้านของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข610แล้วก็3ค่ะ6103ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะนะคะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะใบแรกขึ้น6เหรียญนะคะ6เหรียญก็คือมีในลักษณะของรายจ่ายที่จะต้องใช้มีหนี้สินที่จะต้องชำระแต่ยังไงแล้วนะคะขึ้น6เหรียญ แล้วก็ขึ้นเดอะซันนั่นก็คือหมายความว่าเราจะมีเม็ดเงินเข้ามาเราจะมีโชคมีลาภเข้ามาเราจะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินและก็พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภเข้ามานะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะมีบริวารคนรักผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันกลางคืนเป็นอย่างดีเลยนะคะในวันพรุ่งนี้เยี่ยมเลยค่ะนะคะและก็รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะพี่น้องคะนะข่าวดีจะมาในรูปแบบของการงานกิจการเป็นหลักลูกค้าหุ้นส่วนอย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนถือว่าให้ดีหมดเลยนะคะดีหมดเลยนะคะพี่น้องคะนะโอเค เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากมีคนส่งข่าวก็ได้หรือเกี่ยวข้องกับบริวารคนรักของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขนะคะมีเลข เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรนะคะมีเลข6นะคะ19และก็5ค่ะ6195ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะได้ดาบสวมมงกุฎนั้นความหมายตัวตนขึ้นความหมายก็คือหมายความว่าถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้พี่น้องก็สามารถที่จะแก้ไขนะคะจัดการได้แล้ว นะคะและในวันพรุ่งนี้มีส่วนของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะพี่น้องค่ะนะกฎหมายพันธสัญญาพี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้เราอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีไม่อย่างนั้นเราจะเสียเปรียบเขาได้นะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่และเราวิ่งแกะแก้นะคะและแก้ และก็ยิ่งหนักหรือแก้ไม่ได้นี่เขาบอกว่าให้เรานอนนิ่งๆนะคะปล่อยให้เงินเวลาเป็นตัวเยียวยานั่นเองนะสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่น้องวันพฤหัสบดีให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะพี่น้องจ๋าเนาะนี่อย่างนี้นะคะสุขภาพจะไม่โอเคเนาะอ่อนแออ่อนเพลียนะคะไม่สบายเขาบอกว่าพักผ่อนพักร่างซะบ้างก็จะดีค่ะบางท่านก็อาจคิดที่จะเดินทางไกลหรือคิดที่จะเปลี่ยนงานก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะและก็กังวลคนที่อยู่ข้างหลังหรือกังวลว่าเอ๊ะไปแล้วจะดีกว่าที่เก่าหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้นะคะก็เราตัดสินใจดีนะคะเขาบอกว่าทุกการเปลี่ยนแปลงนั้นมีสิ่งดีๆรออยู่เสมอให้คิดบวกนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1นะคะ5และก็48 1548ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์นั้นนะเรื่องของงานเด่นมากกิจการเด่นนะคะพี่น้องค่ะนะยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่ยังคงนะคะ กำกับดูแลบริวารนะคะด้วยผู้หญิงแกร่งนะคะแล้วก็การงานก็เลื่อนเป็น step นะคะมีความก้าวหน้าในเรื่องของกิจการและการงานอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์นะคะเกรงว่าจะมีปากมีเสียงกับบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราหรือผู้ถือกฎหมายก็ได้นะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะยังไงแล้วก็ให้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะพี่น้องนะอย่าไปต่อกรกับเขานี่แล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันศุกร์นั้น เลือกความหมายก็คือมันอาจจะมีนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือสองอย่างนี้มาให้เราเลือกฉะนั้นแล้วไพ่ปริศนาธรรมสองดาบก็บอกว่าเลือกในสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะดูว่าเราจะตึงเครียดและลังเลสงสัยมากสุขภาพด้วยนะคะระมัดระวังเนาะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะพี่น้องนะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเนาะมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข88นะคะแล้วก็52ค่ะ8852ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันเสาร์นั้นทำงานหนักๆลุยๆนะคะเห็นไหมคะยังคงแบกภาระงานนะคะยังคงมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานและกิจการของตัวเองนะคะและบางอย่างก็ต้องทำอะไรด้วยตนเองและก็ไพ่ The Star ขึ้นนะคะพี่น้องคะยังไงแล้วด้วยความที่เรานะคะลงทุนลงแรงแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจนะคะอดทนขยันนะคะสิ่งที่เราได้ทำมาเนี่ยนะจะเห็นผลแล้วนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะได้คำตอบนะคะจะไปถึงดวงดาวทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะพี่น้องค่ะนะ อะไรก็คิดการวางแผนเรื่องอะไร ให้พี่น้องวันเสาร์ลงมือทำค่ะจะประสบความสำเร็จนะเพราะเราคิดอย่างผู้มีปัญญานะคะด้วยไพ่เทพแห่งเวทมนต์นั่นเองค่ะสุดท้ายแล้วนะคะให้ลดในเรื่องความวิตกกังวลลงนะคะสิ่งที่เราคิดแล้วนะและคิดนะคะลางสังหรณ์แม่นๆสิ่งที่คิดถ้าคิดบวกก็จะเป็นบวกถ้าคิดลบก็จะเป็นลบนะคะอย่าขัดแย้งกันในตัวนะคะถ้าขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์และตบท้ายด้วยเดอะมูนก็แสดงว่าค้านกันนะคะคิดเองเออเองคิดลบคิดบวกคิดลบคิดบวกนะคะค้านกันในตัวแบบนี้ไม่โอเคนะคะพี่น้องวันเสาร์นะว่าอย่างนั้นเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเนาะมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข10นะคะแล้วก็78ค่ะ1078ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทักแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ขอให้โชคดีมีเงินเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ